สวัสดีครับ เริ่มต้นเรื่อง การนำเสนอข้อมูลนะครับด้วย สิ่งที่เรียกว่าตารางแจกแจงความถี่นะครับ เราน่าจะเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับม.ต้นก็น่าจะมี ก็จะเป็นวิธีพื้นฐานที่เราจะนำเสนอข้อมูลนะครับ ก็มาทบทวนกันในคลิปนี้ ข้อมูลของเราจะหน้าตาเป็นตัวเลขหลาย ๆ ตัวนะครับ จุดมุ่งหมายของเราคือต้องจัดการเลขชุดนี้ ให้มันดูง่ายขึ้น ดูสวยขึ้น มี สามารถหยิบใช้ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ในทันทีทำให้มันสำเร็จรูปขึ้นกว่าการเป็นข้อมูลดิบๆนะครับ ก็วิธีการนี้เรียกว่าการแจกแจงความถี่ ก็คือ ไปแยกช่วงข้อมูลว่า เลขต่างๆที่เรามีเนี่ยมันวิ่งอยู่ใน ช่วงค่าไหนถึงค่าไหน แล้วก็แบ่งเป็นชิ้นๆเป็นท่อนๆนะครับ ก็คือแบ่งเป็นช่วงเล็กๆ เราจะเรียกว่าอันตรภาคชั้น นะครับ ปกติก็มักจะแบ่งช่วงให้มันเท่ากันแต่ไม่จำเป็น นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะข้อมูลเป็นยังไง มีขอบเขตหรือเปล่า นะครับ แต่ละชั้นก็อาจจะกว้างไม่เท่ากันก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอได้ช่วงเราก็จะมานั่งนับว่า ข้อมูล ของเราเนี่ยมันมีกี่ตัวที่ไปตกในแต่ละช่วงแต่ละช่วง นะครับ สิ่งที่เรานำเสนอก็คือความถี่ของข้อมูลที่ไปตกอยู่ในแต่ละช่วง นะครับ เราก็จะเอาตัวความถี่นี้ไปใช้ประโยชน์ นะครับ เดี๋ยวมาลองสร้างกันดูนะครับ สมมุติว่า นี่เป็นข้อมูลของเรามี 15 ตัว สมมติว่าเป็นคะแนนสอบ แล้วก็มีคะแนนเต็มเป็น 20 นะครับ เราก็จะเห็นค่าตัวเลขวิ่งอยู่ระหว่าง 0 ถึง 20 นะครับ ในที่นี้ตัวต่ำสุดไม่ได้เป็น 0 นะครับ เราก็จะแบ่งช่วงเริ่มที่ 1 ก็แล้วกันนะครับ ให้มาลงตัว เช่น ช่วงเริ่มที่ 1 ถึง 5 นะครับ ก็จะมีเลขอยู่ 5 ตัวในนี้ ช่วงถัดไปให้มันกว้างเท่ากัน ก็จะเป็น 6 ถึง 10 นะครับ แล้วก็ 11 ถึง 15 แล้วก็ 16 ถึง 20 นะครับ ก็จะครบ 1 ถึง 20 พอดี ใน 1 ช่วงนี้เราเรียกว่าอันตรภาคชั้น นะครับ เห็นภาษาไทยอาจจะไม่รู้มันแปลว่าอะไร ต้องไปดูภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า class interval นะครับ เราเคยเจอคำนี้มาแล้ว แปลว่าช่วงนะครับ class ก็แปลว่าชั้น นะครับ อาจจะแปลตรงตัวว่าช่วงชั้นก็ได้ แต่ว่าเราจะไม่ใช้คำนี้ โอเคนะครับ เราก็จะเรียกว่าอันตรภาคชั้น ทีนี้พอแบ่งเป็นช่วงๆแล้วเนี่ย เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปก็คือไปนั่งนับว่า มันมีเลขกี่ตัวนะครับ ที่ไปตกอยู่ในแต่ละช่วง เช่น 1 ถึง 5 นะครับ ก็ไปดูว่าตัวไหนคือ 1 ถึง 5 บ้าง ก็จะพบว่ามีเลข 4 นะครับ เลข4ตัวนี้เนี่ย มาเดี่ยวๆมีตัวเดียวเลยนะครับเราก็จะบอกว่ามันมีความถี่1นะครับก็จะไม่เขียนเลข4อีกต่อไปแล้วนะครับ ก็จะคือนับว่ามันมีกี่ตัวก็ในที่นี้มี1ตัว ช่วงต่อไป6ถึง10นะครับ ก็ไปนับว่า6ถึง10เนี่ยมีข้อมูลที่ไปตกในช่วงนี้เท่าไหร่นะครับก็จะพบว่ามี7กับ8ความถี่ก็จะคือ2โอเคไหมครับ ช่วงถัดไป11ถึง15นะครับ ก็จะมี12 14 15 12 15 15 12 13โอเคไหมครับก็จะมีทั้งหมดมี8ตัวด้วยกันโอเคไหมครับ ช่วงสุดท้าย16ถึง20นะครับก็คือที่เหลือแล้ว ก็จะมีทั้งหมด4ตัวอยากรู้ว่านับครบไหมก็รวมความถี่ทั้งหมด นะครับมันจะต้องเท่ากับจำนวนข้อมูลในที่นี้ได้15แปลว่านับครบโอเคไหมครับ สิ่งที่เราต้องการคือความถี่ นะครับ ตัวความถี่เนี้ย เราจะเรียกมันว่าพอจับใส่ตารางแล้วเนี่ยมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าเสียรายละเอียดของข้อมูลนะครับแปลว่า เราไม่สามารถแปลงไอ้เจ้าความถี่ซึ่งอยู่ในช่วงต่างๆเนี่ยกลับไปเป็นข้อมูลตัวเดิมได้อีกแล้ว นะครับเช่นเห็นเลข2ตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าความถี่2ตัวเนี่ย มันคือค่าเท่าไหร่บ้างในช่วง6ถึง10อาจจะเป็น7เป็น9เป็น6ก็ได้ไม่รู้นะครับ แต่เราก็จะใช้ประโยชน์จากความถี่ นะครับในการดูว่าข้อมูลมันแจกแจงยังไง นะครับมันไปกองอยู่ในตรงไหนเยอะมันอยู่ตรงไหนน้อยนะครับเช่นข้อมูลชุดนี้เราจะพบว่า คะแนนสอบเนี่ยไปอยู่ในช่วง11ถึง15ซะเยอะ นะครับช่วงแรกเนี่ยมีนิดเดียวช่วง2มีนิดเดียวช่วงปลายๆก็พอมี โอเคไหมครับเราก็จะ บรรยาย ลักษณะบางอย่างของข้อมูลเนี่ย ได้ดีกว่าการที่เห็นข้อมูลดิบๆเยอะเลยนะครับเริ่มเห็นประโยชน์ของการนำเสนอข้อมูล นะครับ ตรงนี้มี เรื่องรายละเอียดของการจัดข้อมูลใส่ตารางเนี่ย เพิ่มนิดหน่อยนะครับสมมุติว่าเรา เป็นคนละเอียด ก็อาจจะ สงสัยว่าถ้าเกิดข้อมูลมัน จากตรงนี้ถ้าเราสังเกตนิดนึงนะครับเราจะพบว่าค่าจบ ช่วงหนึ่งกับค่าเริ่มของช่วงอีกช่วงถัดไปเนี่ย มันไม่ต่อกันซะทีเดียวนะครับ เช่นตัวนี้จบที่5แล้วช่วงถัดไปมันเริ่มที่6เนื่องจากมันเป็นจำนวนจริงนะครับมันก็จะมีเลขเยอะแยะเลยที่อยู่ระหว่าง5กับ6เช่น 5.1 5.3 5.9 อะไรแบบนี้นะครับ ถามว่าเลขทศนิยมพวกนี้มันไปอยู่ตรงไหน นะครับทีนี้ก็จะเกิดการ ทำแบบละเอียดละเอียดก็คือเราจะต้องแบ่ง ช่วงให้มันชัดเจน กว่านี้นะครับก็คือ ค่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าขอบของช่วง แบบเป๊ะๆนะครับ เขาก็ตกลงกันว่าให้ใช้เลขที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 ตัวนี้เราเขียนจำนวนเต็มเพราะมันง่ายนะครับแต่ว่า เลขที่จะแบ่งช่วงอันตรภาคชั้นเนี่ยแบบเป๊ะๆก็จะคือเลขที่เป็นกึ่งกลางในที่ก็จะเป็น 5.5 ก็จะแบ่ง 2 ช่วงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน ก็จะเป็น 10.5 นะครับช่วงนี้ก็จะเป็น 15.5 โอเคไหมครับ ค่านี้มีชื่อนะครับถ้าเราสนใจช่วง6ถึง10 สมมุตินะครับในช่วง6ถึง10เนี่ย 5.5 เราจะเรียกว่าขอบล่าง ของช่วง6ถึง10 นี้นะครับ ขณะเดียวกัน 10.5 ก็จะเป็นขอบ บน นะครับในที่นี้เราเขียนกลับหัวก็คือเขียนตัวน้อยอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่า ความบนความล่างของมันเนี่ยอยู่ที่ค่าน้อยเป็นขอบล่างนะครับค่ามากเป็นขอบบน ในขณะเดียวกัน 5.5 ก็จะเป็นขอบบนของช่วง1ถึง5 10.5 ก็จะเป็นขอบล่างของช่วง11ถึง15 ด้วยนะครับค่าเดียวก็จะเป็น2ขอบเพราะมัน เป็นรอยต่อกันพอดีโอเคไหมครับ พอมีขอบบนกับขอบล่างเนี่ย ถ้าเอาขอบบนลบด้วยขอบล่างนะครับก็จะได้ความกว้างช่วง โอเคไหมครับ ก็เป็นเลขที่เราใช้ในการแบ่งช่วงให้มันเท่าๆกันนั่นเองนะครับหรือช่วงอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับถ้าจะหาความกว้างคือ เอาขอบบนมาลบขอบล่าง นะครับหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เนี่ย ที่เห็นเว้นไว้1ช่องตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะทำอะไรอย่างอื่นกันอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเรียกมันว่าความถี่ สะสม นะครับความถี่สะสมเนี่ยมันเอาไว้บอกว่า จำนวนข้อมูลเนี่ย ถ้านับจากตั้งแต่ตัวที่น้อยที่สุด ในบรรดาข้อมูลที่มีเนี่ยจนถึงอันตรภาคชั้นปัจจุบัน มันมีเท่าไหร่แล้วนะครับต่างกับความถี่ตรงที่ว่าความถี่เนี่ยนับเฉพาะในชั้นนั้นนะครับแต่ความถี่สะสมเนี่ยลากยาวตั้งแต่ชั้นต่ำสุดไปจนถึงชั้นปัจจุบันรวมกันแล้วมีค่าเท่าไหร่โอเคไหมครับ เช่นความถี่สะสมชั้นแรกเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับความถี่ชั้นแรกนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้รวมอะไรมาจากไหน นะครับ ในชั้นถัดไปความถี่สะสมก็จะมีค่า เท่ากับความถี่สะสมตัวก่อนหน้านะครับ แล้วก็บวกด้วยชั้นปัจจุบัน โอเคไหมครับ เอานี้รวมกันนี้ก็จะได้3นะครับ หรือเราจะมองว่าเป็นความถี่นับตั้งแต่ชั้นแรก รวมกันมาจนถึงชั้นปัจจุบันก็เป็น1บวก2ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ชั้นถัดไปก็จะเป็น3บวก8ได้11นะครับ ถัดไปก็จะเป็น11บวก4ได้15นะครับ เลขพวกนี้แปลว่า11เนี่ยแปลว่า คะแนนตั้งแต่1จนถึง15เนี่ย มีอยู่11คนนะครับ15ตัวสุดท้ายแปลว่าคะแนนตั้งแต่1ถึง20มี15คนก็คือมีทั้งหมดทั้งข้อมูลที่มี โอเคไหมครับ นี่คือความถี่สะสม พอมีตารางแจกแจงความถี่นะครับ เราจะทำอย่างอื่นได้ พิสดารขึ้น เช่นเราสามารถวาดรูปได้ ในที่นี้ รูปนี้เราจะเรียกว่า histogram histogram นะครับ หน้าตา histogram ก็คือเป็นกราฟแท่ง นะครับ ก็จะเขียนเป็นแท่งหลายๆแท่ง ความสูงของแต่ละแท่งเนี่ย ก็จะแทนความถี่ นะครับ ก็จะเป็นกราฟที่แสดงความถี่ของข้อมูลนั่นเอง นะครับ สิ่งที่ต่างจากกราฟแท่งทั่วไปก็คือเราจะเขียนแท่งเหล่านี้ติดกันนะครับ มีกี่แท่งก็ไม่รู้ล่ะ แต่วาดให้มันติดกัน เพราะว่า ในแต่ละอันตรภาคชั้นเนี่ย ขอบบน ของชั้นหนึ่งมันก็คือขอบล่างของอีกชั้นหนึ่ง ดังนั้น มันมีค่าต่อเนื่องกันไปนะครับ เราก็จะไม่มีช่องว่างระหว่างชั้น นะครับ ก็จะเขียนแท่งติดๆกัน เช่น ก็มาดูนะครับ ตัวนี้แกนนอนเราจะให้เป็นคะแนนนะครับ ตัว mark ต่างๆ จุดต่างๆบนคะแนนเนี่ย ก็จะ เป็นขอบของแต่ละชั้นนะครับ เช่น ตัวแรกสุดเนี่ยก็จะเป็นขอบล่างของชั้นล่างสุด นะครับ ในที่นี้มันก็ควรจะเป็น 0.5 นะครับ ขอบของตัวถัดมาก็จะเป็น 5.5 10.5 15.5 แล้วก็ 20.5 แบบนี้นะครับ เวลาวาดแท่งเนี่ยก็วาดให้มันตกอยู่ระหว่างขอบต่างๆที่กำหนดจุดลงไปแล้วนะครับ เช่นช่วง 1-5 เนี่ยก็คือมันจะอยู่ระหว่าง 0.5 ถึง 5.5 นะครับ มันก็จะหน้าตาเป็นแท่งแบบนี้ ช่วงถัดมา 6 ถึง 10 ก็คือ 5.5 ถึง 10.5 นะครับ มีความสูง 2 ก็เขียนให้มันสูง 2 หน่วย เห็นไหมครับ ช่วงถัดมาสูง 8 นะครับ ก็วาดให้มันสูง 8 หน่วย แบบนี้แบบนี้นะครับ ถัดมาเป็นมีความสูงเป็น 4 ก็ทำให้มันเป็น 4 หน่วย หน้าตาประมาณนี้นะครับ เรียกว่า histogram ก็จะ ทำให้ข้อมูลเนี่ยมันดูง่ายขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ก็จะเป็นแสดงภาพประกอบว่าข้อมูลมัน กระจุกกันอยู่ตรงไหน มันมีค่ามากน้อยตรงไหนบ้าง โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็จะ ได้อะไรมามากพอสมควรเกี่ยวกับตารางแจกแจงความถี่นะครับ ถือว่าเป็นการทบทวน เรื่องตารางแจกแจงความถี่เนี่ย เราจะไปใช้ต่อในการคำนวณค่ากลางของข้อมูล แล้วก็การกระจายบางอย่างด้วยนะครับ เราใช้ตารางแจกแจงความถี่เนี่ย แทนข้อมูลจริงๆในบางครั้ง เพราะว่าการคำนวณจากตารางเนี่ยมันกระทัดรัดกว่านะครับ ตารางมันจะเล็กกว่าตัวข้อมูลเยอะเลย นะครับ ข้อดีของตารางแจกแจงความถี่คือ ถ้าเราแบ่งช่วงข้อมูลเนี่ยเป็นอันตรภาคชั้นเดิม นะครับ เราเก็บข้อมูลมาจะมากจะน้อยกี่ตัว จะเป็นร้อยตัวหรือเป็นพันตัวแสนตัวก็ได้นะครับ ตารางเนี่ยก็จะไม่ใหญ่ขึ้น นะครับ สิ่งที่เพิ่มอย่างเดียวคือความถี่ ดังนั้นเนี่ย การเขียนตารางแจงความถี่ก็จะเป็นการลดขนาดของแทนที่จะเขียนข้อมูลโดยตรง ผลที่ตามมานะครับ ซึ่งเป็นผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือเราจะไม่สามารถย้อนกระบวนการ กลับได้นะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าเกิด จับข้อมูลใส่ตาราง แล้วก็โยนข้อมูลทิ้งไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถสร้าง ชุดข้อมูลทั้งชุดให้เหมือนเดิมกลับขึ้นมาใหม่ โดยใช้ตารางอย่างเดียวได้ นะครับ เพราะว่าตารางมันบอกเราแค่ความถี่ แต่ไม่ได้บอกว่าความถี่เหล่านั้นมันไปตกอยู่ในช่วงไหนของค่าคะแนนบ้าง โอเคไหมครับ นั้นเนี่ยในเวลาทำงานจริงๆเนี่ย เราก็จะต้องเก็บไว้ทั้งสองส่วนนะครับ ก็คือเก็บข้อมูลดิบไว้ด้วย แล้วก็เราจะเขียนตารางหรือวาดกราฟวาดฮิสโตแกรมเนี่ย เมื่อต้องการโชว์ข้อมูลเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการคำนวณต่างๆ หลังจากนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นค่ากลางการกระจายการแจกแจงอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะคำนวณจากข้อมูลดิบเป็นหลักนะครับ ก็จะให้ค่าที่แม่นยำที่สุด โอเคไหมครับ ก็ พบกันคราวหน้าในเรื่อง การนำเสนอข้อมูลในแบบอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ